ผมมาปั่นไฟครับพี่ พี่อย่าเพิ่งทำอะไรผมเลย โอ้ย ตายละ perk ปั่นไฟที่ไม่ได้ปั่นไฟ แล้วเครื่องปั่นไฟเสร็จไปแล้ว2ไงเป็นไงปั่นไวจัดไหม เซต perk ปั่นไฟไวที่สุดในจักรวาล Dead by Daylight ของผมก็ปั่นไฟไวอะจังหวะนี้เราปั่นในระยะเสียงหัวใจนะครับ ชาร์จ perk ตัวตาเราก็ ขึ้นเรื่อยๆไงขึ้นเรื่อยๆเลยก็ว่าอยู่ทำไมมันขึ้นเรื่อยๆโอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมพี่ตองช่องมิสเตอร์ตองเองนะครับแล้วอยู่ใน Dead by Daylight หรือว่า Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยและนี่คือเซต perk ที่จะเปลี่ยนให้คุณเป็นช่างไฟแบบมือโปรซ่อมไวจนฆาตกรต้องร้องฮะเดจาวูเริ่มเกมมาปุ๊บมองเห็นเครื่องปั่นไฟ3เครื่องที่อยู่ใกล้กันป้องกันการโดนโซนเครื่องท้ายเกมแถมซ่อมไวถ้าปั่นเครื่องที่แสดงความยืดหยุ่นบาดเจ็บแล้วไงยิ่งเจ็บยิ่งเร็วได้รับ buff ทำทุกอย่างไวขึ้น 9% ขณะบาดเจ็บตรวจตายืนใกล้ฆาตกรโดยไม่โดนไล่ล่าจะได้รับโทเค็นช่วยกด Great Skill Check ได้แบบแม่นโดยอัตโนมัติสมาธิเหนือพิกัดเมื่อกด Great Skill Check ได้ต่อเนื่องจะเพิ่มความเร็วในการซ่อมแซมให้เครื่องปั่นไฟได้ไหลลื่นขึ้นเรื่อยๆโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าเซตปั่นไฟที่เร็วที่สุดในเกม Dead by Daylight จะเป็นยังไง ไปกันเลย let's go ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเซต perk ที่ปั่นไฟไวที่สุดนะครับฉบับเล่นโซโล่นะครับก็คือเซต perk นี้เลย ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะบอกวิธีการเล่นเซต perk นี้ให้นะครับเราต้องกด skill check ให้ได้ perfect อย่างเดียวนะครับถ้ากดพลาดนี่คือจบ แล้วผมเอากล่องเครื่องมือม่วงมาแต่ผมลืมเอา add-on มาใส่ไง แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ปั่นไฟกันได้อยู่ เซต perk ที่ปั่นไฟไวที่สุด กำลังทำหน้าที่อยู่ผีอย่าเพิ่งมา ผีอย่าเพิ่งมา โอ้โหเป็นเวสเกอร์ด้วยไง ผมมาปั่นไฟครับพี่ พี่ใจเย็นก่อนนะครับ แล้วเขาพาผมวน ก็พาเขาวนนะ พี่พาผมวนผมก็พาพี่วน เฮ้ย มันหลอกเก่งอ่ะตัวเนี้ย หลอกกันเก่งเกินโอ้โหโดนจะได้วะ โหแล้วมันโยนเขาโยนผมมาขอบแมปแบบนี้ ไปไหนได้ล่ะทุกคน ต้องพับให้รู้จัก ผมมาปั่นไฟครับพี่ พี่อย่าเพิ่งทำอะไรผมเลย โอ้ย ตายละ perk ปั่นไฟที่ไม่ได้ปั่นไฟ ขอไม้หนึ่งแผ่น นี่ไงเข้าที่หน้าเต็มๆ แล้วผมฉีกต่อ พี่ ใจเย็นๆก่อนนะครับพี่ โอ้โหแล้วเขาตามไม่หยุด โดดออก เฮ้ยเฉียด โดดเข้า แล้วผมไปต่อ ตอนนี้มีที่ให้โดดก็โดดนะครับ ฮะแน่ เฮ้ยแล้วเขามาจริง โดดหนึ่งแผลจัดไปวัยรุ่นอเมริกาฬสินธุ์ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แล้วเครื่องปั่นไฟเสร็จไปแล้วสองไงเป็นไงปั่นไวจัดไหม เซต perk ปั่นไฟไวที่สุดในจักรวาล Dead by Daylight ของผมก็ปั่นไฟไวไปแล้วสอง แล้วเหมือน killer เขาเอาไปดัก เฮ้ยโอ้เรียบร้อยแบบนี้โล่งๆเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังวิ่งต่อได้ ล่าดำผมแข็งแรงไง3 ทีติดก็ไม่ไหวแล้วทุกคน <laughs> ไม่รอด แต่ว่าเสร็จไปแล้ว3เซต perk ที่ปั่นไฟไวที่สุด คม แล้วเพื่อนมาดึง แบบนี้เหมือนจะมีคนกลับมาหาหรือเปล่า กลับมาเพราะว่าคิดถึงหรือเปล่า ตอนนี้มีเครื่องครับทุกคน อยู่ไว้ไหนครับ แต่เสียงหัวใจมันดังแปลกๆเฮ้ยเพื่อนอย่าฮิวระเบิด เดี๋ยวฆาตกรรู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้ ชิบหายแล้วมันดังมากเลยทุกคน เพื่อนอย่าบังได้ไหม ผมขอไปเปิดกล่องเอาสเปรย์ประดับกลิ่นเต่ากันไม่ไหวเมื่อกี้วิ่งเยอะจัด เหงื่อก็เลยออกไงแล้วฆาตกรกำลังไล่เดอะไวอยู่ข้างหน้าครับทุกคน ผมขอปลดก่อนนะครับ โอเคเอาสเปรย์มา ฉีดรักษากลิ่นเต่าให้มันดีกว่านี้หน่อย ตอนนี้กลิ่นเต่ามันแรงเกิน โอเคไปกลับไปปั่นไฟครับ perk เดจาวูนะครับถ้าเราปั่นไฟเครื่องที่ไฮไลท์อยู่นะครับจะทำให้เราปั่นไฟไวขึ้น 6% นะครับ ถือว่าดีอยู่ แล้วผมมี perk ยืดหยุ่นด้วยถ้าผมเจ็บอยู่จะปั่นไฟไว แต่เมื่อกี้ผมให้เพื่อนฮิวไปละเพราะว่าผมกลัวตายไง อุ้ยเรากดพลาด2ทีติด เราต้องกดให้ได้ perfect อย่างเดียวนะครับ ถ้ายิ่งได้ perfect ยิ่งปั่นไฟไว แบบนี้ครับ3ชาร์จแล้วครับทุกคน สูงสุด6 stack นะครับ perk ซ้ายมือ ใช้เซตนี้ก็ต้องตั้งใจปั่นกันหน่อยนะครับ ถ้าปั่นพลาดนี่คือเครื่องระเบิดแน่นอน โอเคได้อยู่นะครับ perk ขวามือนะครับถ้าเรากด skill พลาดนะครับเขาก็จะช่วยให้มันเป็น perfect ได้นะครับแต่ว่าชาร์จมันก็จะลดทุกครั้งนะครับที่ใช้ แล้วตอนนี้ชาร์จหมดที่เหลือกดมือโอเคพลาดจบ ปั่นแบบธรรมดาต่อ โอเคแล้วคนที่ชื่อปั่นไฟ <laughs> แค่ชื่อก็รู้ว่าคนไทยแน่นอน อุ้ยแล้วนี่ไงปั่นระเบิดเลยพูดถึง เฮ้ยแต่เหลืออีกหนึ่งเครื่องเองนะ ถือว่าไวปะแบบนี้ถือว่าไวอยู่ ผมก็บอกแล้วไงว่าเซต perk ที่ปั่นไฟไวที่สุดในจักรวาล Dead by Daylight มีคนมาหา ผมอ้อม เขาเดินวนอยู่ ไม่เห็นผมปะ ว่าเขาน่าจะเห็นนะ ไปแล้วจู้พาวน โดดออก พาแน่โดนสเต็ปเด็กแนว พาวนต่อ สเต็ปผมก็ไม่ธรรมดา แล้วเขายังไล่อยู่อะ ยังไล่อยู่ก็วนต่อไง อันแน่มีมาดัก โอเคครับทุกคน อย่างแรกที่เราต้องรู้นะครับ perk ขวามือของเรานะครับ ชาร์จมันก็จะขึ้นก็ต่อเมื่อเราอยู่ในระยะเสียงหัวใจของฆาตกรนะครับ แล้วเพื่อนเอาให้เสร็จนะ5เครื่อง หาประตูตรงนู้นมี1ประตูนะครับ โอเคปลอดภัยละ แบบนี้แล้วก็ได้ออกชัวร์ๆแล้วฆาตกรมันเดินไปประตูตรงนี้ครับ แต่เหมือนมันจะไม่เจอใครนะครับ เราก็ไปเปิดให้รู้จัก โอเคตรงนี้ปลอดภัย แล้วเพื่อนเปิดประตูเลยครับ ผมกำลังรีบเปิดไม่ต้องห่วง ได้ออกกันหรือเปล่า โอเคออกไปแล้ว1ออกไปแล้ว2เหลือเดอะไวท์นะครับกับผมตอนนี้อดัมกับเดอะไวท์ ผมเปิดเลย แล้วผมออกให้รู้จักเลยแล้วกันเผื่ออดัมเขารอดลงหลุมนะครับไม่ใช่อดัมสิเดอะไวท์ โอเคครับมาต่อกันในด่านทรายมฤตยูนะครับกับเซต perk ที่ปั่นไฟไวที่สุดในเกม Dead by Daylight และเราเกิดใกล้เครื่องไฮไลท์เลยไง ถ้าแบบนี้แล้วก็ ปั่นแบบธรรมดาก่อน ถ้าปั่นโดยใช้เครื่องมือคนเดียวมันจะหมดไวนะครับ เรารอจุ่มกับเพื่อนแล้วค่อยใช้กล่องเครื่องมือนะครับจะได้ปั่นไว เอาแล้วไง ปั่นไฟไวจริง ไวจัดจังหวะนี้ โอ้ เซต perk ที่ปั่นไฟไวที่สุดในเกม ทำไมมันเป็นแบบนี้ตลอดเลยทุกคน เฮ้ยเรามีคนบูนอยู่ใกล้ๆ โอเคหลุดละ สวยกลับไปปั่นไฟเครื่องเดิม โอเคหลุดละทุกคน รีบจุ่มเลยเครื่องนี้อยู่กับเพื่อน สองคนลุมปั่น แล้วเพื่อนไปไหนอ่ะ ผมกำลังจุ่มสุดความสามารถ โอเค3ชาร์จ เร็วกว่านี้ ครั้งต่อไปห้ามพลาดนะครับ เพราะว่าตรวจตาเราไม่มีชาร์จเหลือแล้ว แต่เราก็ยังไม่พลาด ตอนนี้4โอเครอบนี้พลาดจบหายหมดครับ4ชาร์จที่เก็บมา แต่ไม่เป็นไรครับเครื่องนี้ก็ได้เยอะอยู่ ถือว่าไว พอสมควร จังหวะนี้เราปั่นในระยะเสียงหัวใจนะครับชาร์จ perk ตัวตาเราก็ ขึ้นเรื่อยๆไงขึ้นเรื่อยๆเลยก็ว่าอยู่ทำไมมันขึ้นเรื่อยๆรู้แล้ว แบบนี้ผมแย่ทุกคน ไม่พับอ่ะ ไม่อยากใช้ไม้บ้านเล็กอ่ะเสียดายอ่ะทุกคนต้องยอมโดนแขวนแล้วกัน ไม่เป็นไรครับ โดนแขวนเพื่อ save ไม้บ้านเล็กก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ไม้บ้านเล็ก ไม้บ้านเล็กมันมีประโยชน์เยอะเรากำลังจะพูดแบบนี้ แล้วมีคนลงมาดึงแล้วจังหวะนี้ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการให้ เซต perk ที่ปั่นไฟไวที่สุดในเกม Dead by Daylight โอเคเพื่อนรอด ต่อไปอ่ะ ใครช่วยเราอ่ะ เพื่อนรอดก็ดีใจ เกือบโดนนะง้างมาแต่ไกล ไปแล้วจู้ มีเพื่อนอยู่แถวนี้ ตอนนี้ตัวตาเราได้2ชาร์จแล้วทุกคน ผมยังไม่พับ ผมห่วงไม้ไง จู้กับห่วงไม้ ข้างหน้ามีหน้าต่างให้โดดพอดีสวย แล้วเขาก้าวข้ามมาเลย ผมต้องวนไปพับไม้แผ่นเดิม พับอุ้ยมีไม้แตกไงเขามีไม้แตกไง ชิบหายละ ไม้อยู่ไหน ไม้อยู่ไหน โอเคไม้ไม่มีครับ พอเราไม่ได้ใส่ perk มองไม้มันก็จุกลำบากนิดนึง ตอนจังหวะนี้โอ้โหเฟิงหมินโดดสวยครับรอดมาได้ เกือบโดน ฆาตกรเขาอุ้มเราเลย อุ้มให้รู้จัก ไม่ไง เซตปั่นไฟของผมมันก็ปั่นไวดูดิเครื่องนี้ก็ใกล้จะเสร็จ เท่ากับเหลืออีกแค่1เครื่องเท่านั้นเองครับทุกคน โอเคแล้วมีคนมาดึงเลย ดึงเลยก็ดีใจ แต่ถ้าผีมาใครไล่ผี แล้วจัดกันต่อครับกับเซต perk ที่ดีที่สุดในเกม Dead by Daylight ครับจังหวะนี้ ไม่มีเวลาให้พักหายใจครับผม โดดเข้า ฉีกออก โอเคครับเจอกันในด่านร้านอาหาร ไม่ใช่ร้านแค่ห้องอาหารมืดมนครับ อ่านยังไงเป็นร้านอาหารครับเนี่ย มา ลุยกันต่อครับกับเซต perk ที่ปั่นไฟไวที่สุดแต่ไม่ค่อยจะได้ปั่นไฟเท่าไหร่ ผมหวังว่าตานี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะขอแบบจบสวยๆได้ไหม ตานี้เจอกับตัวอะไร ได้ยินเสียงหัวใจ เดอะไบหรือเปล่า ชัดเจนครับเดอะไบแน่นอนแบบนี้ เจอกับฆาตกรที่ร้องเพลงเพราะที่สุดในเกม Dead by Daylight ใครมาวิ่งอยู่แถวนี้ โอเค ระหว่างนี้ผมจุ่ม2ขอใช้กล่องเครื่องมือเลยแล้วกันนะครับจะได้ไวขึ้น กดแบบไม่พลาด สมาธิเหนือพิกัด2ชาร์จและ3ชาร์จอย่างรวดเร็วดูดิ เครื่องแบบขึ้นแบบไวจัด แต่ว่าพลาดแล้วไง ถ้าพลาดปุ๊บต้องไปเก็บใหม่ปั๊บ2ได้อยู่3โอเคพลาดอีกเรียบร้อย เก็บใหม่แต่ว่าเสร็จไปแล้ว1เครื่องก็โอเค ไม่แย่ครับทุกคน อุ้ยมาอีกแล้ว ฆาตกรที่ร้องเพลงเพราะที่สุดใน Dead by Daylight เหมือนเขาจะเดินหาใครไม่เจอครับทุกคน เขากำลังวนหาคนอยู่ แล้วเจอแล้วไง อุ้ยเลย ให้โอกาส ว่ามันถึงได้ยังไงมันโค้งๆขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค จังหวะนี้ผมต้องมารับมือกับ ฆาตกรที่ร้องเพลงเพราะที่สุด เขาอยู่ตรงประตูตรงนู้นครับ เราอ้อมดูเชิง จูบไปด้วยเก็บชาร์จไปด้วยเป็นไงล่ะคมจัด แล้วเหมือนจะหลุดครับทุกคน ขอ3ชาร์จได้ไหม perk ตรวจตา โอเคได้3ละเอากลับมาปัดไฟครับตรงนี้มี1เครื่องพอดี ขอจุ่มเลยละกันจังหวะนี้ โอ้ยเสร็จไปแล้ว3ไวจริงไม่ติงนาง ไม่ได้โม้นะครับแล้วจังหวะนี้ผม combo perk ยืดหยุ่นกับเดจาวูนะครับ ปั่นไฟไวขึ้น 15% โดยไม่ต้องพึ่ง perk อื่นอะ แล้วเสียงหัวใจมันใกล้มาก เขาไล่ใครอยู่ตรงเรือไม่รู้ครับ ไม่ใช่เรือสิเป็นสะพานลอยนะครับ ขอหน่อย skill check ขึ้นหน่อยอยากกด skill check ดูดิพออยากให้ skill check ขึ้นเขาไม่ขึ้นเลยสักอันนะครับ เกมนี้ก็แปลกเลย ไม่ฮิวผมมี perk ยืดหยุ่น ผมจะปั่นไฟต่อ เราตั้งใจปั่นเลย ใส่ไข่2ใบ โอเค2ชาร์จครับสมาธิเหนือพิกัด3แล้วเสร็จเลย เพื่อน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 ผีมา ผามีก็ผีมา แล้วโดดออกมาก่อน เข้าบ้านครับเข้าบ้าน เดี๋ยวโดนโค้งโค้ง อ้อมมาดูเชิง ระหว่างนี้เราก็เก็บชาร์จไปด้วยนะครับ perk ตรวจตาตัวนี้มีเครื่องพอดีจุ่มต่อ จุ่มแบบคมๆไปแล้วสี่ฆาตกรยังไม่ได้แขวนใครเลย เป็นไง เซต perk ปั่นไฟไวที่สุดของผมก็ปั่นไฟไวจริง ไม่ได้ติงนังนะครับอันนี้เรื่องจริงทั้งนั้นไม่ได้โม้ แล้วตอนนี้จบสวยแน่นอน ของเมมเลยเครื่องสุดท้าย สมาธิเหนือพิกัด1ชาร์จตอนนี้ตัวตามีอยู่3ชาร์จนะครับ ขอแค่ไม่กดพลาด โอเค2อุ้ยเพื่อนปั่นระเบิด3แล้วพ่อมาหาแล้ว ถ้าเพื่อนไม่ปั่นระเบิดน่าจะเสร็จนะเนี่ย มีคนดึงหรือยัง ไม่มีคนไปดึงเพื่อนหรอโอเคมีคนดึงแล้วเรียบร้อยผมจุ่มต่อ ตรงนี้ได้เยอะมาก 70% ปั่นไฟแบบไวๆ เสร็จแล้วเนี่ย90ละ สวยคม เป็นไงล่ะ1คน5เครื่อง ฆาตกรก็ต้องร้องไห้แน่นอนเจอกันแบบนี้ ประตูนี้ยังไม่มีคนเปิดนะครับแต่เสียงหัวใจมันดังอยู่ โอเคไปแล้วครับปลอดภัยปลอดภัยแบบนี้เปิดได้เลย เฮ้ย โอเคตกใจอยู่ดีเสียงหัวใจก็ดัง รีบเปิดให้ไวครับ โชคดีของเราเรามี perk ยืดหยุ่นนะครับเปิดประตูก็ไวเหมือนกัน โอเค99ไว้แล้วครับตอนนี้ รอดูก่อนว่าเพื่อนจะได้ออกหรือเปล่า ยืนรอ มีเพื่อนมาแล้ว1คน อยู่ไว้หน่อยครับ แล้วมากันครบแบบนี้ แสดงว่าฆาตกรแบบว่ายอมแพ้ไปแล้วใช่ไหม ปะ ออกให้รู้จักออกสี่ perk ปั่นไฟไวของผมก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังไง ยืนหน้าประตู เราก็ย่อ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  <laughs> บูลลี่ฆาตกรหน้าประตู ย่อไม่พักเข่าเสื่อมเลย เฮ้ย ได้ออกหรือเปล่าโอเคออกได้อยู่แล้วผมออกให้รู้จักเลย โอเคครับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสำหรับวันนี้ เจอกันครับผม